สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ที่แปลงของสมาชิกสหกรณ์การเกษตรสทิงพระนะคะ สมาชิกที่เข้าร่วมโครงการสร้างงานสร้างอาชีพ แก้หนี้แก้จนคนสทิงพระกับสหกรณ์นะคะ เป็นแปลงของนางสุวคนบุญเลิศในพื้นที่2ไร่นะคะ ปลูกแตงโม ซึ่งสหกรณ์ก็ได้ดูแลมาตลอดตั้งแต่ระยะแรกเริ่มปลูกจนกระทั่งถึงเก็บเกี่ยวนะคะสหกรณ์ได้เน้นในเรื่องคุณภาพของผลผลิตแล้วสหกรณ์ยังห่วงใยถึงสุขภาพของผู้บริโภคด้วยค่ะ สำหรับในเรื่องราคาผลผลิตนะคะสหกรณ์การเกษตรสทิงพระได้วางแผนการตลาดไว้ล่วงหน้าแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะผลผลิตของสมาชิกสามารถขายได้ถึงกิโลละ 20 บาทค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับเราก็ได้มาทำการเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับของสมาชิกนะครับในการปลูกแตงโมนะหลัง ฤดูการทำนาข้าวนะครับ ซึ่ง แปลงนี้ก็อีกแปลงหนึ่งนะครับที่อยู่ในโครงการสร้างงานสร้างอาชีพแก้หนี้แก้จนให้กับสมาชิกของสหกรณ์การเกษตรสทิงพระจำกัดนะครับ โครงการนี้เราจะเดินหน้าต่อไปนะครับ เพื่อช่วยเหลือสมาชิกของสหกรณ์การเกษตรสทิงพระจำกัด หรือเกษตรกรนะครับในอำเภอสทิงพระในเขตบริการของสหกรณ์ หากว่าท่านนะครับมีความลำบากหรือมีความสนใจจะมาร่วมโครงการสร้างงานสร้างอาชีพแก้หนี้แก้จนให้คนสทิงพระเราพร้อมยินดีจะเดินไปด้วยกันนะครับ ในส่วนพืชนะครับที่เราส่งเสริมให้สมาชิกของเราปลูกตามโครงการนี้นะครับ เราไม่ได้บังคับว่าสมาชิกจะต้องปลูกพืชชนิดใดนะครับ แต่พืชนะครับที่เรานำมาส่งเสริมตามโครงการนะครับ ส่วนมากจะเป็นพืชที่ มีอายุการเก็บเกี่ยวสั้นนะครับ เช่น แตงโมนะครับที่กำลังเก็บผลผลิตในวันนี้ แล้วก็มีแตงกวานะครับ แตงกวานี่สามารถปลูกได้ทั้งปีนะครับ ฟักทองนะฟักทอง ฟักเขียวอาช้าง เป็นต้นนะครับ ตรงนี้นะครับเราจะเน้นพืชชนิดนี้นะครับ เพราะว่าเป็นที่ต้องการของผู้บริโภค และก็เป็นที่ต้องการของตลาด และก็รอบเร็วนะครับในการที่จะได้รับ เงินนะครับจากการขายผลผลิตของแต่ละรอบตรงนี้นะครับ หลังจาก นี้นะครับเราจะนำสมาชิกหลายๆรายนะครับ ที่มีปัญหาเรื่องหนี้สินเข้ามาสู่โครงการ ภายใต้ระเบียบข้อบังคับกฎกติกานะครับ ที่เราตั้งขึ้นนะครับ โดยเราจะตั้งเป็นกลุ่มอาชีพด้วยนะครับก็ต้องขอขอบคุณหน่วยงานต่างๆนะครับ ที่ให้การสนับสนุนส่งเสริมและก็ติดตามดูแลนะครับโดยเฉพาะกรมส่งเสริม สหกรณ์นะครับ ท่านอธิบดีวิสิตศรีสุวรรณนะครับ ท่านก็ได้เอาใจใส่ดูแลสหกรณ์การเกษตรสทิงพระจำกัดนะครับสำนักงานสหกรณ์จังหวัดสงขลานะครับ แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องขอขอบคุณนะครับ เราจะเดินไปด้วยกันเคียงคู่สมาชิกนะครับ ภายใต้หลักการอุดมการณ์ของสหกรณ์นะครับสหกรณ์การเกษตรสทิงพระจำกัดนะครับ มองถึงความสำคัญของสมาชิกเป็นหลักนะครับ เราจะ ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะครับ จนกว่าทุกคนจะมีความสุขและพ้นความทุกข์ยากจากการเป็นหนี้สินมีชีวิต ที่ดีขึ้น ตามจุดประสงค์และวัตถุประสงค์ของสหกรณ์ครับ
ค่ะ สุวคน บุญเลิศ เป็นสมาชิกของสหกรณ์การเกษตรสทิงพระจำกัดค่ะ อยู่กลุ่มที่ 46 ค่ะ ดีใจที่ได้เข้าร่วมโครงการสร้างงานสร้างอาชีพ แก้หนี้แก้จนของสหกรณ์สทิงพระค่ะ จากการที่เป็นสมาชิกของสหกรณ์ สหกรณ์ได้เข้ามาส่งเสริมดูแลเป็นอย่างดีค่ะ ค่ะ เรื่องการส่งเสริมอาชีพสหกรณ์สทิงพระได้มีการหาตลาดรองรับไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากที่ได้เข้าร่วมโครงการทำให้ชีวิตดีเงินชำระหนี้เงินกู้ได้ตามกำหนด ชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้นมากค่ะ และขอขอบคุณสหกรณ์การเกษตรสทิงพระจำกัดเป็นอย่างมากค่ะ และก็ขอเชิญชวนทุกคนที่ยังไม่เป็นสมาชิกนะคะ ให้เข้ามาร่วมเป็นสมาชิกสหกรณ์การเกษตรสทิงพระค่ะ